ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า นะครับได้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงขึ้นนะครับกับนักแสดงชื่อดังคนนี้นะครับแล้วจนสุดท้ายเนี่ยทำให้รถคันนี้นะครับกลายมาเป็นรถต้องคำสาปที่โด่งดังที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับเรื่องราวนี้เนี่ยเราจะต้องย้อนกลับไปในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า นะครับของวันที่ สามสิบ กันยายน ในวันนั้นเนี่ยเจมส์ดีนหรือว่านักแสดงชื่อดังคนนี้นะครับเขากำลังขับรถ Porsche ห้าห้าศูนย์ Spider คันนี้นะครับไปพร้อมกับเพื่อนของเขาอีกคนหนึ่งนะครับและในระหว่างทางเนี่ยเกิดประสบอุบัติเหตุขึ้นนะครับจึงทำให้รถของเขาเนี่ยได้รับอุบัติเหตุและเขานะครับถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะครับแต่ปรากฏว่าพอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ไม่รอดนะครับแล้วก็ได้เสียชีวิตไปในที่สุด ซึ่งหลังจากนั้นมานะครับก็ได้มีการนำเอาซากรถของเขานะครับมาทำการแยกชิ้นส่วนเพื่อที่จะนำไปขายต่อไปเพราะว่ารถของเขาเนี่ยก็เป็นรถของนักแสดงชื่อดังเนาะมีผู้คนสนใจชิ้นส่วนของรถเจมส์ดีนเป็นจำนวนมากนะครับโดยที่มีหนึ่งในนั้นนะครับได้ซื้อเกียร์ของรถยนต์คันนี้ไปนะครับก็ได้นำไปใช้ในรถของตัวเองนะครับแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยเขาก็ได้ประสบอุบัติเหตุนะครับจึงทำให้เขาเนี่ยตุยในสนามแข่งนะครับหลังจากนั้นก็มีอีกหนึ่งคนนะครับที่เป็นนายแพทย์เนี่ยได้ซื้อเครื่องยนต์ของเขาไปนะครับแล้วก็นำไปสวมในรถ ห้าห้าศูนย์ Spider ที่เป็นรุ่นเดียวกันกับเจมส์ดีนเนี่ยแล้วก็นำไปใช้แข่งเหมือนกันนะครับแล้วก็ปรากฏว่าก็ได้ประสบอุบัติเหตุแล้วก็ตุยไปอีกคนนะครับระหว่างที่ขนเจ้าซากของ ห้าห้าศูนย์ Spider นี้เนี่ยปรากฏว่าซากของรถคันนี้นะครับหล่นลงมาทับขาของคนที่กำลังขนชิ้นส่วนรถคันนี้อยู่นั่นเองนะครับจึงทำให้เขาเนี่ยขาหักเลยทีเดียวนะและนั่นเองนะครับจึงทำให้เป็นที่มาของคำสาปของรถเจมส์ดีนนั่นเอง ซึ่งหลังจากนั้นมาเนี่ยซากรถของเจมส์ดีนเนี่ยก็ได้หายสาบสูญไปนะครับชิ้นส่วนส่วนที่เหลือเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับมันต่อไปนะครับหรือบางทีแล้วเนี่ยอาจจะมีคนที่นำไปประมูลแล้วก็นำไปขายต่อด้วยความที่แบบเป็นรถของเจมส์ดีนแล้วก็เป็นรถที่มีชื่อเสียงทางด้านคำสาปนั่นเองนะก็ถ้าเพื่อนๆที่คิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็มาลองร่วมพูดคุยกันมาได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็จะลาไปถ้าเพื่อนๆที่ชอบเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกดปุ่มหัวใจไว้กันด้วยที่สำคัญนะครับกดปุ่มติดตามจะได้ไม่พลาดเวลาที่น้ำมันลงคลิป อี พี ใหม่ที่น่าสนใจแบบนี้นะครับ